ของคุณลูกค้า หนึ่งพันสองร้อย บาทค่ะ
อ่ะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ พอดีเมื่อเช้าฉันหยิบกระเป๋ามาผิดใบอะค่ะ กระเป๋าตังค์กับโทรศัพท์ของฉันอยู่ที่กระเป๋าอีกใบหนึ่ง
เอ่อ อะไรนะคะ
อ๋อเอ่อ เดี๋ยวจะมีคนมารับฉันแล้ว เดี๋ยวฉันค่อยจ่ายตังค์ให้นะคะ
อ๋อได้ค่ะ
ไม่ได้
เอ่อ ผู้จัดการคะ
นี่คุณอย่ามาทำเนียนลืมกระเป๋าลืมนู่นลืมนี่หน่อยเลย กะจะมากินฟรีหรือไง
เอ่อ
ผู้จัดการคะ
เออคือเมื่อเช้าฉันรีบไปหน่อย ฉันก็เลยหยิบกระเป๋ามาผิดใบอะค่ะ ฉันลืมจริงๆนะคะ
ดูจากการแต่งตัว ก็ไม่เลวนะ แต่ทำไมมาทำนิสัยหลอกกินฟรีแบบนี้ล่ะ
อืม ถ้าคุณไม่เชื่อฉัน คุณเอากระเป๋าของฉันไว้ก่อนก็ได้นะคะ
กระเป๋าใบนี้ จะมีค่าสักกี่บาทกันเชียว ราคาก็ไม่น่าจะคุ้มค่าอาหาร ดูก็รู้ว่าของปลอมอ่ะ
ผู้จัดการคะ ฉันว่าลูกค้าท่านนี้ไม่ได้เป็นอย่างที่ผู้จัดการเข้าใจหรอกค่ะ
แกหุบปากไปเลยนะ
เออ เอาอย่างนี้ไหมคะ ฉันขอยืมโทรศัพท์ของคุณหน่อยได้ไหมคะ เดี๋ยวฉันจะโทรให้คนเอากระเป๋าตังค์มาให้ฉันเดี๋ยวนี้เลยค่ะ
จะยืมโทรศัพท์งั้นเหรอ ได้ งั้นคุณก็ถอดรองเท้าของคุณไปสิ เท้าเปล่าอ่ะจะได้หนีไปไหนไม่ได้
นี่คุณทำเกินไปแล้วนะ
เกินไปตรงไหนล่ะคะ ทำไม มากินข้าวแต่ไม่มีปัญญาจ่าย ฉันทำเกินไปตรงไหนไม่ทราบ
ผู้จัดการคะ ทำแบบนี้กับลูกค้ามันไม่เหมาะสมนะคะ จะสร้างความลำบากใจให้ลูกค้าเปล่าๆ
ลูกค้าจะลำบากใจ นั่นมันก็เรื่องของเขา ที่นี่มันร้านอาหาร มากินก็ต้องจ่ายเงิน ไม่ใช่มาหลอกกินฟรีแบบนี้ อุ้ม แกก็เหมือนกัน เข้าข้างลูกค้าแบบนี้เดี๋ยวฉันก็ไล่เธอออกหรอก
พอได้แล้วค่ะ ได้ ฉันถอดรองเท้าให้คุณก็ได้ค่ะ ทีนี้ คุณยืมโทรศัพท์ให้ฉันได้หรือยัง
อุ้ม เอาโทรศัพท์แกให้มันยืมหน่อยสิ
ค่ะ นี่ค่ะโทรศัพท์
เดี๋ยวถ้าเขามาจ่ายเงินเมื่อไหร่อ่ะแกค่อยเอารองเท้าคืนให้มันนะ หรือถ้าเกิดแกปล่อยให้มันหนีไปได้อ่ะแกต้องรับผิดชอบค่าอาหารทั้งหมดเอง
ค่ะ
ขอบใจมากนะ
ค่ะ เอ่อฉันต้องขอโทษแทนผู้จัดการฉันด้วยนะคะ สงสัยเขาคงจะเครียดเรื่องงานมากไปหน่อย อย่าถือสาเขาเลยนะคะ
เธอเอารองเท้าคืนให้ฉัน เธอไม่กลัวฉันหนีไปหรอก
ฉันคิดว่าคุณลูกค้าคงไม่ขาดเงินแค่นั้นหรอกค่ะ ไม่ใช่เพราะว่าคุณไม่มีเงิน หนึ่งพันสองร้อย บาทแล้วจะมาหลอกกินฟรีหรอกค่ะ
เธอดูจากตรงไหนเหรอว่าฉันไม่ขาดเงิน
ตั้งแต่ฉันดูแลลูกค้าตั้งแต่เข้าร้านมา ลูกค้าเป็นคนจิตใจดี ใจเย็น และมีเหตุผลค่ะ
สิ่งที่เธอเห็นอาจจะไม่เป็นอย่างที่เธอคิดก็ได้นะ
คุณเป็นคนสบายสบาย ไม่แต่งตัวหรูหรา ไม่อวดรวย ถ่อมตน ฉันว่าดูๆไปแล้วคุณก็เป็นคนดีคนหนึ่งเลยนะคะ
น่าเสียดายนะ ถ้าปล่อยให้คนอย่างเธอเป็นแค่พนักงานเสิร์ฟ ฉันว่า เธอน่าจะมีความสามารถมากกว่านี้นะ
ก่อนที่ฉันจะมาทำงาน ฉันก็ตั้งใจและบอกกับตัวเองว่าไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็ช่าง ฉันก็จะรับผิดชอบหน้าที่ของตนเองให้ดีที่สุดค่ะ
คุณนัทคะ คุณนัทจะมาทำไมไม่บอกกันก่อนล่ะคะ
หลิน นี่เธอทำอะไรลงไป รู้ตัวไหม ถ้าผมขายร้านนี้ไม่ได้ คุณต้องรับผิดชอบ เออคุณ คุณโบอยู่ด้านใน เดี๋ยวตามผมมานะ คุณโบครับ ผมต้องขอโทษแทนผู้จัดการของผมด้วยนะครับ ที่ดูแลคุณโบได้ไม่ดี ต้องขอโทษด้วยนะครับ
ไม่เป็นไรจ้ะคุณนัท
นี่กระเป๋าคุณโบครับ
ขอบใจมากเลยนะ เดี๋ยวนายไปรอฉันที่รถ
คุณนัทคะ
คุณโบ เขาเป็นคนที่จะมาซื้อร้านที่นี่ต่อจากผม หลังจากวันนี้เป็นต้นไป คุณโบก็คือเจ้านายคนใหม่ของที่นี่
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เธอไม่ใช่ผู้จัดการของที่นี่อีก เพราะว่าฉันจะให้ผู้หญิงคนนี้มาเป็นผู้จัดการแทน
คุณโพคะ เรื่องที่เกิดขึ้น ฉันเข้าใจผิดไปเอง ฉันขอโทษนะคะ แล้วฉันก็อยากขอโอกาสอีกครั้งหนึ่งได้ไหมคะ
เธออยากได้โอกาสจากฉันงั้นเหรอ
ค่ะ
ถ้าอย่างนั้น เธอก็มาทำตำแหน่งพนักงานเสิร์ฟแทน
ค่ะ
แต่ว่าเธอต้องถอดรองเท้า และเดินเท้าเปล่าดูแลลูกค้า เธอไหวนะ
เออคุณโบคะ แต่ว่าฉันเป็นแค่พนักงานเสิร์ฟ คงไม่เหมาะที่จะเป็นผู้จัดการหรอกมั้งคะ
เธอเป็นคนบอกฉันเองไม่ใช่หรอ ไม่ว่าเธอจะทำงานอะไร เธอก็จะตั้งใจ และรับผิดชอบหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุด ฉันเชื่อว่าคนอย่างเธอจะมีความสามารถรับผิดชอบหน้าที่ผู้จัดการได้เป็นอย่างดีเลยล่ะ อย่าทำให้ฉันผิดหวังล่ะ
ค่ะ